วันนี้นะครับเราจะมาทำเมนู ข้าวคลุกกิมจิผักโขมอบชีสโอ้ชื่อยาวมาก เราไปเริ่มทำกันเลย ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็เทผักโขมผสมลงไปในข้าวได้เลยครับหลังจากนั้นก็ตอกไข่ออนเซนใส่ลงไปพอไข่ลงไปแล้วก็ตามด้วยกิมจิลงไปเลย ตัวกิมจินี้นะครับจะใช้เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่เราชอบเลย ใส่กิมจิไปแล้วนะครับ เราก็มาคลุกเคล้าให้เข้ากัน ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เราก็มาโรยสาหร่ายเพื่อความสวยงาม เมนูนี้นะครับทำโคตรง่าย เราไปเริ่มทานกันเลย
นี่ นี่เลย อืม ดูดิ โอ้มันก็น่ากินอยู่เด้นี่ อืม กินกับสาหร่ายคือดีเลย มันหอมสาหร่าย ไม่เปรี้ยว ไม่เปรี้ยว อร่อยเลย อร่อยเลยแพม จริงๆ มันหอมสาหร่าย ถ้ากินเปล่าๆไม่มีสาหร่ายน่ะ มันจะมันจะได้แต่กลิ่นกิมจิ กับความมันๆของของชีสในผักโขมอ่ะ เนี่ย อืม แต่ถามว่ากินได้ไหมอ่ะ มันก็กินได้แหละแต่มันก็ไม่ใช่เมนูของคนไทยที่จะกินไง มันไม่ใช่เมนูที่คนไทยจะต้องกินทุกวันไง